สวัสดีค่ะมากินไวๆปลาหมึกสดกับข้าวนะคะ นี่นะคะข้าวนี่เป็นข้าวหอมมะลินะ ติดกันเลยนะคะข้าวเนี่ย นี่นะคะเพราะข้าวหอมมะลิกันเหนียว นี่ปลาหมึกสด ผักกาดขาวนะคะง่ายๆนะคะ กินกับข้าวนี่สุดยอด ก๋วยเตี๋ยวก็กินกับข้าวเหมือนกัน นี่นะคะ ใช้ผักกาดนี่นะคะ ผักกาดนี่นี่ สดๆเลย เอามาใส่ กินแบบง่ายๆเนาะ ไม่จะเติมน้ำปลายังยังไม่ได้เติมเลย อร่อย เลิศรส เลิศรสเลยนะคะ ผักกาดสีขาวนี่มันจะนุ่ม มันนิ่ม เหมือนเรากินสุกี้แต่ไม่มีน้ำสุกี้ ให้กินแบบนี้ อืม ไม่ต้องใส่พริกอะไรมากนะคะมันจะเผ็ด เอาพอดีพอดีค่ะ อืม สุดยอดเลยอร่อย ไอ้ถ้วยนี้นะจะจุจะจุข้าวนะคะถึงจะถ้วยเล็กจุข้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่ง กินต่อไอ้นี่เลย กินต่อให้หมดเลยนะคะ มันอร่อยไปด้วยกันนะคะ เป่าด้วย ขนาดนี้ยังร้อนเลยนะ ปลาหมึกสดนี่นะอร่อยนะคะทำกับไก่ไวๆโอ้อร่อยใครชอบกินก็ ลองใส่นะคะลองทำอร่อยมาก อร่อยแล้วอร่อยอีก โอเคนะคะ เหลือนิดเดียวนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันขอทุกท่านจงมีความสุขค่ะเดินทางไปไหนขอให้พบแต่สิ่งที่ดีบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายนะคะไปพบกันใหม่นะคะ สวัสดีนะคะ